ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ข้างหน้าห่อละร้อยจ้า แม่ซื้อสามถุงมาให้แม่สองร้อยเจ็ดสิบแม่รวมรสชาติได้ค่ะอย่างละหนึ่งถุงได้
เอาอย่างเดียว
จ้า
ห่ออะไร
อันนี้ก็รวมได้แม่อร่อยนะ ตัวนั้นก็อร่อยธรรมดาอ่ะแม่หยิบมาได้เลยค่ะเอามาอย่างละถุงไงแม่รวมได้ จ้า แต่อันเนี้ยอันนี้อันนี้ติดมันมากกว่า
มันมากกว่า
อันนั้นนั่นเคียวๆมันน้อย ก็เอาไปอย่างละถุงได้ไงแม่ อร่อยคนละแบบเลือกได้
เปลี่ยนใจเอาเอาถุงเดียวค่ะ
เอาได้อ่ะสองห่อร้อยแปดสิบไปฝากนะ
แคบหมู น่ากิน
แม่จ๋าถ้าลูกใหญ่ไปสองกล่องสามร้อยยี่ค่ะ
เออ ไหม อันนี้นี่มันจะแดงอยู่จะไหม ฮะ มันจะแดงอยู่ด้วยค่ะ
ใช่เดี๋ยวมาข้าวแดง
อันนี้มันจะแดงขึ้นใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้เช้าแดงหมดเลยรับประกันเลย ถ้าซื้อแดงไปนี่ต้องกินอย่างเดียวเลยเละพรุ่งนี้มาไปสามร้อยยี่ค่ะ
แล้ว แล้วข้างในอันเดียวกันร้อยห้าสิบ
อันนั้น
อันนี้ร้อยห้าสิบ
อันนั้นเบอร์เดียวกันไหม
ร้อยห้าสิบคนละเบอร์
ร้อยห้าสิบคนละเบอร์ อืม ก็สวยเนาะ
นี่ก็ได้
แคบหมูก็อยากขายจ้าพี่แจ๋ว
นั้นดีกว่า
พี่ตอนนี้มาลองชิมหน่อย แล้วแต่อ้วนอ่ะ
พี่หนึ่งยี่สิบบาทคุณพี่ลองจิ้มได้จ้ะสามกระปุกห้าสิบบาท
เอาไหน เอา
มีน้ำจิ้มแมงดาธรรมดา
เอาร้อยห้าสิบ
เอากี่กล่องคะ
เลือกลองจิ้มชิมดูพี่สาว
ผู้ชายก็มีนะ
ลดไหมร้อยห้าสิบ
ลดไหมร้อยห้าสิบ
มันเต็มที่แล้วค่ะ เอาลูกใหญ่ไปสิ ลูกใหญ่ลดให้
ไหนเอา
พอดีพอดีจ้าทำได้อยู่
หน่อยค่ะหรอ
อืม
เนื้อเค็มหมูหวานใส่ไหมพี่มาดูก่อนยี่สิบบาทสามกระปุกห้าสิบ
ฟักแมวนะฮะ
อยู่ได้เป็นเดือนเลยค่ะพี่
มาหยิบมาเลยค่ะ
อืมอันนี้หมูป่านะครับ หมูป่า
แค่เป็นสองร้อยแปด
ส่วนมากจะเป็นหมูป่าเลี้ยงนะฮะไม่ใช่หมูป่าแท้นะหมูป่าแท้โดนจับนะครับ
สามโลร้อยเดียวจ้า มาใหม่ๆพี่จ๋านะในกล่องก็มีพี่เลือกเลย
อันนี้สามโลร้อย
สามโลร้อยเดียวพี่จ๋า
สามโลเกียวก็เคยกินเขาก็เกลือหนูก็เกลือให้ทยอยกินนะครับพี่ ถ้าไม่สุกพี่อย่าเพิ่งแช่ตู้เย็นนะถือไว้ข้างนอกนะ
เอาแบบสุกมั่งไหม
ที่เสียงไทยกันแล้วแอสไม่มี
แค่โลร้อยห้าสิบบาท
ไปให้กับแพงขวัญ
ขอบคุณนะคะ
โอ้หนักอะโวคาโดฮะสามโลร้อย
พี่สาวสามอย่างห้าสิบบาทค่ะแยกรวมได้หมดเลย
อันนี้หมูป่านะฮะหัวเบ้อเร่อเลยครับ
เพราะวันนี้เอาไปกี่โลดี กระดูกสองเลยอะ
โลร้อยยี่สิบ
แยกถุง ถุงละโล สามกรัมห้าสิบพี่จ๋า
ของละร้อยค่ะ
เด็กน่ารักครับ
ดูก่อนได้จ้า ข้าวหลามไหมคะ
กาซาป้ากาติมาเปียแม่
เอาไหน
那到侬到现在个怕出做的个嘛好了，侬说那个好的在了。
หวานไหมจ๊ะ
ชิมได้ไหมครับ
你家打开个，你家开个，我可可卡托吧。
啊，脱红嘞！啊，你那到哪出把我的了吧？
出啥号嘛？瓦是号的。
啊！
侬为怕说啊，可得个嘛好嘛怕，嘛个为好的。
โอ้ยช่วยเดี๋ยวพูดแล้วก็ไม่มา
侬打个出啥号打个
พุทรานมสดจ้า
嘛个不为好的了嘛。
ทำไมตู้ใหญ่ๆสองร้อย
เอาไหน
หน่วยงาน
เขารับไหม
สามโลร้อยค่ะคอนโดขับเปิด
ยี่สิบบาทสามารถห้าสิบจ้า มาดูก่อนจ้า